พอแล้วไม่ต้องวัดแล้วไม่ต้องวัดแล้ว เอาขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
เอาสายเอา
ตัวนี้ใหญ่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 
ใหญ่ปะ
น่าจะใหญ่อยู่นี่
แบงค์ถอยมา เดี๋ยวจะถอยมา
ไม่ต้องไม่ต้อง
ยาก
เดี๋ยวดูแบงค์ยกนะ ยกเลย ไม่ต้องลากยกเลย หักโต๊ะอีกคันหนึ่ง
โอ้โหติดแค่นี้เองเว้ย โอ้
โอ้โหแม่งติดคอปากเบ็ดอีกตัวอ๋อเบ็ดตัวอยู่ข้างใน
เออ อ๋อเบรกตัวตรงไหนอ๋อไม่เหลือ นี่ แบงค์โย แบงค์เยอะ
<laughs>
นี่แบงค์เยอะ3 โลถึงไหม
น่าจะได้อยู่
ได้นะถึงได้3 โลนิดๆนะผมว่า3 โลนิดๆนะ โอ้
แต่มันไม่ค่อยอ้วนเลยวะแปลกที่เพ่ง
ไม่ใช่ มันก็อ้วน
เฮ้ย ระวังระวัง เดี๋ยวมันดิ้นเอาครีมนี่
อ๋อ คิปเปอร์ที่ไป โอ้ตัวนี้มี3 โลแล้ว
ที่ช่างเมีย